รายการนี้เหมาะสมกับผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและวัยรุ่นควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
ใช่ นี่นะครับธนูคันศร นะครับเข้าฉากแป๊บเดียว
ปู่
ฮะ
มาทำอะไร
ฮะ มาหาอะไรกินแถวๆนี้นะมีปวกกินไหมวะ นะครับตอนนี้ก็
โอ้ มีคำคมอ่ะ
ไม่มีแล้วคำคมไม่มีแล้ว
พูดเกาตูดอีก
คำคมหมดช่วงนี้มุกเมิกหายหมดเลยเหนื่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ลาเสียงยังไม่มีเลย
อันนี้กลับมาจากไหนครับ
กลับมาจากชลบุรี
ชลบุรีไปทำอะไรมาครับ
ไป หาปลาหมึกกิน
ปลาหมึกได้ไหมพี่
ฮะ
ได้ไหม
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
ครับอยู่2 คืนได้ตัวเดียว
ไม่บอกนะ น้ำปลาที่บ้านหมดเลยเปล่าน้ำทะเลที่ชลบุรี
แล้ววันนี้มาค่ายทำอะไร
แล้วผมยังไม่รู้เลยเนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยว่าเขาจะยังไงกัน
แล้วปู่จะเดินไปไหนเนี่ย
นะเดินมานั่งเมื่อยแล้ว เริ่มเมื่อยแล้ว นั่งก่อน
<laughs> ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างปู่
ครับผมตอนนี้ไม่มีครับมีแต่ช่วยสังคมอย่างเดียว
ช่วยเหลือสังคมอย่างเดียวตอนนี้ไปช่วยน้ำท่วม
ครับ ใช่น้ำท่วม
ไปที่ไหนมาบ้างแล้วปู่
ไปแกไปไหนมามั่ง
ใคร ผมอะผมช่วยตอนนี้น้ำท่วมยังไม่ได้ไปเลยปู่แต่ว่า เพิ่งหมดช่วยโควิดมา
อ๋อ
ช่วยแจกน้ำยาแจกอะไร
อ๋อ
แล้วปู่ไปช่วยน้ำท่วมที่ไหนมาบ้างแล้วครับ
ครับผมก็ไปสระบุรี
สระบุรี
ลพบุรีอยุธยาแล้วก็
ลพบุรี อยุธยา
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
ร้อยเอ็ด โอ้หลายจังหวัดเลยครับปู่
หลาย ไปทั่ว
โอ้ แล้วยังมีโปรแกรมไปไหนไหมปู่
ฮะ
มีโปรแกรมไปช่วยน้ำท่วมที่ไหนอีกไหม
ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับน่าจะเป็น ยังไม่รู้เลยครับแต่บริษัทรีอาเขา survey ให้อยู่
อ๋อครับผม
ไป
ครับ ก็วันนี้ช่องเงาะป่าพาตะลุยขอขอบคุณปู่มากนะครับ ปู่ไปแล้วปู
โอเค
ปู่ฝากช่องให้หน่อยปู่
ครับผมนะครับฝากช่องด้วยชื่อนะ
เงาะป่าพาตะลุยครับ
เงาะป่าพาตะลุยมันเงาะป่าตรงไหนนะ
ดูพิธีกรเนี่ยปู่
อ๋อพิธีกรเหมือนเงาะป่าว่างั้นเถอะแล้วเมื่อไหร่จะถอดล่างดี
ครับ ยังปู่เดี๋ยวเอาไว้หมดน้ำท่วมหมดโควิด
นะครับ เงาะป่าอะไรนะ
เงาะป่าพาตะลุยครับ
อ๋อเงาะป่าพาตะลุย
ครับ
สงสัยคำว่าเงาะนี่เงาะนี่โรงเรียนหรือว่าเงาะ อ่ะ
เงาะเงาะเงาะ
เงาะ
เงาะ
เงาะเงาะ
เงาะป่าเงาะป่าเงาะป่าสกายสกาย
เงาะป่า อ๋อเงาะป่าไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะฮะ
ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะ
คนละอย่างนะครับเงาะป่าพาตะลุยนะครับใครอยากจะเข้าไปดูความฮานะครับการแสดงนะครับเข้าฉาก
ครับผม
นะครับสำหรับสตันแมนนะครับหรือตัวประกอบนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ
ครับตอนนี้ทำคอนเทนต์สัมภาษณ์คนตัวลายอยู่ครับ
อ๋อสัมภาษณ์คนตัวลาย
ครับ
คือถ้าตัวไม่ลายคือไม่สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ครับแล้วก็คนที่เขา กลับตัวอะไรเงี้ยโทษ
อ๋อจากพูดง่ายๆจากนักโทษ
จากนักโทษอะไรประมาณนี้
จากนักโทษจากแบบคนที่เคยเกเรมาชีวิตในสังคมเฮี้ยมา
ใช่ครับ ครับ ครับ
เลวมาไอสัตว์
ครับ
เลิกหรือยัง
ครับประมาณนั้นปู่ประมาณนั้นก็
<laughs>
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ แวะโอกาสขอโอกาสปู่ไปสัมภาษณ์ที่บ้าน
เอาได้ครับ
ครับผม
ได้
ครับ ก็ รอติดตามได้นะครับ ปู่มหามุนีนะครับ
เหลืออีกนะครับยังเหลือเวลาอีก
ก็เน็ตไอดอลที่ ใจบุญนะครับช่วยเหลือน้ำท่วมใน ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็
นะครับวันนี้นะครับ FC ไปทำบุญกันที่ไหนมาบ้างรายงานทีแล้ว
ฝากช่องเงาะป่าพาตะลุยไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ